เรื่องเพลิงมรณะ โรงเรียนเก่าแก่แห่งหนึ่งตั้งอยู่ท่ามกลางหมู่บ้านเล็กๆที่ห่างไกลจากเมืองใหญ่ เป็นโรงเรียนที่สร้างขึ้นมานานกว่าครึ่งศตวรรษ โครงสร้างไม้เก่าแก่ของมันทำให้ดูราวกับจะพังทลายลงได้ทุกเมื่อ แต่ด้วยความรักและผูกพันของคนในหมู่บ้านโรงเรียนนี้ยังคงเป็นสถานที่สำคัญที่ทุกคนเฝ้าดูแลรักษาไว้ วันหนึ่งในช่วงฤดูร้อนที่ร้อนระอุแสงแดดส่องลงมาแรงกล้า จนทำให้พื้นดินแห้งแตกระแหง ขณะที่เด็กนักเรียนกำลังสนุกสนานอยู่ในสนามที่เต็มไปด้วยเสียงหัวเราะ ก็เกิดเสียงหวีดร้องขึ้นจากตึกเรียนไม้เก่าควันดำพวยพุ่งออกมาจากห้องเรียนชั้นสองเพียงชั่วครู่ไฟก็ลุกลามไปทั่วทั้งตึก เด็กนักเรียนและครูต่างพากันวิ่งหนีตายอย่างอลหม่าน แต่โชคร้ายที่บันไดไม้เก่าที่เป็นทางหนีไฟเพียงทางเดียวกลับพังทลายลงมา ครูและเด็กหลายคนติดอยู่ในตึกนั้นเสียงกรีดร้องด้วยความเจ็บปวดและหวาดกลัวดังก้องไปทั่ว ทุกคนรู้สึกเหมือนเวลาถูกหยุดนิ่งในขณะที่เปลวเพลิงลุกลามกัดกินตึกเรียนอย่างรวดเร็ว เหตุการณ์นั้นฆ่าชีวิตเด็กนักเรียนและครูจำนวนมากไปอย่างน่าสลดใจชาวบ้านพยายามจะช่วยเหลือแต่ก็สายเกินไปเมื่อไฟดับลงสิ่งที่เหลืออยู่มีเพียงซากตึกที่ถูกเผาทำลายและเถ้าถ่านของผู้ที่จากไป หลังจากเหตุการณ์นั้นโรงเรียนถูกปิดอย่างถาวรแต่ความหลอนกลับยังคงอยู่ เรื่องราวที่เล่าขานกันในหมู่บ้านเกี่ยวกับวิญญาณเด็กนักเรียน และครูที่ยังไม่จากไปพวกเขาถูกขังไว้ในสถานที่ที่เคยเป็นโรงเรียนซึ่งกลายเป็นที่พักพิงสุดท้ายของพวกเขา มีคนเล่าว่าในคืนที่มืดมิด เมื่อดวงจันทร์ไม่ปรากฏบนท้องฟ้า จะสามารถได้ยินเสียงเด็กๆร้องเพลง และหัวเราะกันอย่างมีความสุขจากในซากตึกที่ถูกไฟไหม้ บางครั้งเสียงร้องไห้สะอึกสะอื้นด้วยความทุกข์ทรมานก็แว่วมากับสายลมหนาว มีชาวบ้านบางคนที่เดินผ่านโรงเรียนในยามค่ำคืนเล่าถึงเงามืดที่เคลื่อนไหวได้เองในซากตึก หรือภาพของเด็กนักเรียนที่ยืนมองออกมาจากหน้าต่างที่ไม่มีอยู่จริง หลายคนยังเคยเห็นแสงไฟที่ลุกไหม้อย่างไม่มีที่มาท่ามกลางความเงียบสงัดของกลางคืนราวกับว่าไฟนั้นจะไม่เคยดับลง เรื่องราวที่น่าขนลุกที่สุดคงเป็นเรื่องของชายคนหนึ่งในหมู่บ้านที่ชื่อว่าลุงเสือ ลุงเสือเป็นคนขยันและกล้าหาญเขามักจะออกไปทำงานในนาทั้งกลางวันและกลางคืน โดยไม่เคยกลัวสิ่งใด แต่คืนหนึ่งขณะที่ลุงเสือกำลังเดินกลับบ้านหลังจากทำงานหนักมาทั้งวันเขาต้องเดินผ่านโรงเรียนเก่าที่ถูกไฟไหม้ แม้ว่าเขาจะเคยได้ยินเรื่องราวเกี่ยวกับวิญญาณที่สิงสถิตอยู่ในโรงเรียนแต่ลุงเสือก็ไม่เชื่อ เขามองเห็นโรงเรียนเป็นเพียงซากปรักหักพังที่ไร้ความหมายแต่คืนนั้นทุกอย่างเปลี่ยนไป เมื่อเขาเดินใกล้ซากตึกเก่าลมเย็นที่พัดมาจากทิศเหนือ ทำให้เขารู้สึกหนาวถึงกระดูกลุงเสือหยุดเดินแล้วหันมองไปรอบๆแต่สิ่งที่เขาเห็นกลับทำให้เลือดในกายเขาเย็นเฉียบมีเงามืดคล้ายเด็กๆหลายคนยืนอยู่ที่หน้าต่างของตึกเก่าพวกเขายืนเรียงกันเป็นแถวมองตรงมาที่ลุงเสือด้วยสายตาว่างเปล่าแสงจันทร์ที่พาดผ่านกิ่งไม้ทำให้เงาของพวกเขาดูเหมือนจะยืดยาวไปตามพื้นดิน ลุงเสือขยับจะเดินหนีแต่แล้วก็มีเสียงกรีดร้องของเด็กๆดังขึ้นมาในอากาศเป็นเสียงกรีดร้องที่ฟังดูเหมือนออกมาจากความทรมานอันลึกล้ำเสียงนั้นก้องสะท้อนไปทั่วจนลุงเสือรู้สึกเหมือนหัวใจเขาจะแตกออกจากอกเขารีบเร่งวิ่งผ่านซากตึกเก่าอย่างรวดเร็วแต่เสียงนั้นยังคงตามเขามามันเหมือนกับมีบางสิ่งที่มองไม่เห็นตามหลังเขาอยู่เมื่อเขากลับถึงบ้านลุงเสือหน้าซีด และเหงื่อท่วมตัวเขาเล่าเรื่องทั้งหมดให้ภรรยาฟังแต่เธอกลับแค่หัวเราะและบอกว่าเขาคงจะเหนื่อยเกินไปจนจิตหลอนแต่ตั้งแต่นั้นมาลุงเสือไม่เคยกล้าเดินผ่านโรงเรียนเก่าในยามค่ำคืนอีกเลย เรื่องเล่าของลุงเสือแพร่กระจายไปทั่วหมู่บ้านผู้คนเริ่มหวาดกลัวซากตึกเก่านั้นมากขึ้น มีเด็กๆหลายคนที่บอกว่าพวกเขาเห็นเงามืดเคลื่อนไหวอยู่ในตึกเมื่อผ่านไปตอนกลางวัน และบางคนก็ได้ยินเสียงครูผู้สอนเรียกให้เข้าห้องเรียนทั้งๆที่ไม่มีใครอยู่ที่นั่น เรื่องเล่าของลุงเสือแพร่กระจายไปทั่วหมู่บ้านผู้คนเริ่มหวาดกลัวซากตึกเก่านั้นมากขึ้นมีเด็กๆหลายคนที่บอกว่า พวกเขาเห็นเงามืดเคลื่อนไหวอยู่ในตึกเมื่อผ่านไปตอนกลางวัน และบางคนก็ได้ยินเสียงครูผู้สอนเรียกให้เข้าห้องเรียนทั้งๆที่ไม่มีใครอยู่ที่นั่น เวลาผ่านไปหมู่บ้านนั้นเริ่มร้างผู้คนชาวบ้านทยอยย้ายออกไปจากหมู่บ้านด้วยความหวาดกลัวที่สะสมมากขึ้นเรื่อยๆโรงเรียนเก่าก็เริ่มถูกปกคลุมด้วยพืชป่า และหญ้าสูงทิ้งไว้เพียงเรื่องเล่าขานที่ไม่มีใครกล้ายืนยัน จนถึงทุกวันนี้หากมีใครกล้าเดินผ่านหมู่บ้านในคืนเดือนมืดพวกเขาจะได้ยินเสียงเด็กๆร้องเพลงจากตึกเรียนที่ไม่มีอยู่จริง เสียงหัวเราะและเสียงร้องไห้ยังคงดังก้องอยู่ในความมืดราวกับว่าคนที่อยู่ในโรงเรียนเก่านั้นยังไม่เคยจากไปไหน และยังคงรอคอยใครสักคนที่จะมาช่วยปลดปล่อยพวกเขาให้พ้นจากความทรมานที่ไม่มีวันสิ้นสุด